โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะมาต่อเนื่องกัน จาก2คลิปที่ผ่านมานะครับ เรามาทบทวนนิดนึงนะครับในเรื่องของการ จดมวยหรือกาดมวยหรือยืนมวยนะครับแล้วก็การเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของมวยทบทวนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ นะผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้หมัดนะครับหมัดมีหลายหมัดมีหมัดอะไรบ้างเดี๋ยวเรา มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ โอเค จดมวย ครับ เหลี่ยมขวา เปลี่ยนเหลี่ยมคุมมวย เหลี่ยมซ้ายนะครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทาง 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 เปลี่ยนทิศทางเคลื่อนที่ ครับเปลี่ยนเหลี่ยม เคลื่อนที่ ครับทบทวน ครับต่อไปวันนี้ นะครับวันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องของการใช้หมัดนะครับในมวยไทยมันมีหลายหมัดมาก นะครับแต่เอาหมัดหลักๆไปนะครับหมัดที่หนึ่งคือหมัดตรง นะครับหมัดตรง ครับหมัดตรงมี2ลักษณะง่ายๆนะครับก็คือหมัดตรงหน้ากับตรงหลังตรงหน้าอย่างไรนะครับถ้าเราจดมวยเหลี่ยมขวาหมัดตรงหน้าคือหมัด ซ้ายคือหมัดที่อยู่ด้านหน้าหมัดตรงหน้านะครับหมัดตรงหลังคือหมัดที่อยู่ด้านหลัง นะครับ เปลี่ยนเหลี่ยมคุมมวย หมัดตรงหน้าคือหมัดขวา ถ้าเราคุมมวยเหลี่ยมซ้ายหมัดตรงหลังคือหมัดซ้าย นะครับเอาละหลักๆนะครับในการใช้หมัด สอนวิธีการกำหมัดไปแล้ว นะครับ งอนิ้ว นะครับอันที่1งอนิ้วอันที่2พับมือลงมาอันที่3กดนิ้วโป้งลงไประหว่างข้อนิ้วข้อที่2นะครับเห็นไหมครับพลิกกลับเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่คือการกำหมัด นะ ที่เขาเรียกว่ากำปั้นไม่มีรูเห็นไหมครับ นะ นี่คือสันหมัด จุดที่ปะทะเป้าหมายคือตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่หลังมือนะครับนี่คือสันหมัด ครับสันหมัด นะโอเคหมัดตรงหมัดตรง นะครับง่ายนะครับอันที่1จดมวย หมัดตรงตรงหน้านะครับ หมัดตรงหน้าคือหมัดที่อยู่ด้านหน้า ลักษณะง่ายๆก็คือเหยียดมือออกไปแล้วคว่ำมือ นะครับ ลักษณะเหยียดมือออกไปตรงๆ เอาท่าทางก่อนนะครับเอาลักษณะท่าทางก่อนเห็นไหมครับเพราะนั้นแนวจะเป็นแนว ขนานกับพื้น มองผ่าน ต้นแขนสันแขนนะครับผ่านไปที่สันหมัดมองไปที่เป้าหมาย เห็นไหมครับลักษณะนี้ จะเห็นได้ว่า ลักษณะมือเนี่ยคว่ำลงด้านล่าง เห็นไหมครับถ้าเราแบมือมือจะคว่ำลงด้านล่าง กำหมัดเห็นไหมครับ ตอนที่ดึงกลับมาที่เดิมเห็นไหมครับมือจะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนเปลี่ยนมุมกลับมาจดมวย เอาใหม่อย่างง่ายนะครับ ยืดมือออกไปค่อยๆหมุนมือคว่ำหมัดลง จังหวะมันจะสัมพันธ์กันพอดีระหว่างกล้ามเนื้อกับประสาท สั่งการไปเห็นไหมครับ ไม่ใช่เหยียดออกไปแล้วแบบนี้นะครับอย่างนี้ผิด นะครับเพราะฉะนั้นเหยียดออกไปเห็นไหมครับคว่ำหมัด เอียงไหล่เล็กน้อย ดึงกลับมาแค่นี้เองนี่คือหมัดตรงหน้านะครับเหยียดออกไปคว่ำหมัดสันหมัดปะทะเป้าหมายกลับมาดูด้านข้างครับ นะครับเหยียดออกไป นะครับดึงกลับมาง่ายนิดเดียวเหยียดออกไปคว่ำมือ ดึงกลับมาจดมวยตั้งการ์ดเหมือนเดิม เห็นไหมครับหมัดหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเหยียดออกไปบิด ไหล่บิดสะโพกนิดเดียวนะครับเพิ่มมุมทำไมเราถึงบิดถ้าเราไม่บิดเราจะเหยียดออกไปได้แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นบิด ไปนิดเดียวเห็นไหมครับมือฝั่งตรงข้ามป้องกันตั้งฉากไว้ เช่นเดียวกันเห็นไหมครับคว่ำหมัด เช่นเดียวกันครับมองผ่านสัน แขนผ่าน ต้นแขนผ่านไปที่ยังสันหมัดนะครับมองที่เป้าหมายเห็นไหมครับดูด้านข้าง นะครับเหยียดออกไปคว่ำหมัด นะครับดูช้าๆพลิกกลับมา เห็นไหมครับจะไม่ออกไปแค่แขนอย่างนี้นะครับไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นบิดไหล่ออกไปสัมพันธ์กันระหว่าง สะโพกไหล่ศอกแขน นะครับดูนะครับบิด เล็กน้อยปั้งคว่ำหมัด เห็นไหมครับ ดึงกลับมาค่อยๆพลิกแขนกลับมาตั้งฉาก แค่นี้เอง ง่ายๆดูใหม่ นะครับ หมัดตรงหน้าปั้งคว่ำหมัด มองเห็นไหมครับ ดึงกลับมา ไปคว่ำหมัด ดึงกลับมา หมัดหลังปั้งบิดไหล่เล็กน้อย แขนฝั่งตรงข้ามตั้งฉากมองผ่านท่อนแขนผ่านสันหมัดคว่ำหมัดดึงกลับมา แค่นี้เองครับก็เรียกว่าหมัดตรง นะหมัดตรงมี2อย่างก็คือหมัดตรงหน้ากับหมัดตรงหลัง ส่วนที่เราคุ้นชินคำว่าหมัดแจ๊บหมัดแจ๊บ มันเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง punch jab คือหมัดกระทุ้งออกไป นะเรา เป็นคนไทยเราใช้ภาษาไทยดีกว่า นะครับหมัดตรงหน้ากับตรงหลังเห็นไหมครับดูตรงหน้าปั้งมือฝั่งตรงข้ามป้องกัน ลักษณะแขนขา การทรงตัวเหมือนเดิมเห็นไหมครับบิดไหล่เล็กน้อยปั้งบิดกลับมา ไม่ใช่อย่างนี้นะครับอย่างนี้ผิด เราจะเจ็บ บาดเจ็บที่ข้อศอกกับหัวไหล่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อ กับประสาทสั่งการไปเนี่ยเห็นไหมครับบิด ปั้งกลับมาเหมือนเดิมมองผ่านตามเป้าหมายไปฝั่งตรงข้ามป้องกันง่ายครับโอเคมาจะได้ไม่เสียเวลาลองดูครับหมัดตรงหน้าปั้งกลับมาหมัดตรงหลังบิดปั้งกลับมาเปลี่ยนมุม หมัดตรงหน้าปั้งกลับมา หมัดหลังไปปั้งบิดเล็กน้อยปั้งกลับมาดูใหม่ครับ ปั้งกลับมาปั้งไป ต่อไปสัมพันธ์กัน2หมัด1 2กลับมา ดูนะดูให้ดีนะครับหมัดนี้จะไม่ทิ้งส่วนมาก นะที่สอนมาสอนนิสิตมาสอน เด็กๆมาเนี่ยส่วนมากจะทิ้งหมัดคือทิ้งระเบิด อันนี้ผิด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งหมัด ไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมปั้งเห็นไหมครับ ดูความสัมพันธ์ ปั้งปั้งกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นะบิด บิดสันหมัดปะทะเป้าหมายปั้งปั้งนะครับดูใหม่1 2กลับมาง่ายๆ1 2ความหมัดกลับมานะครับ1 2กลับมานะครับ1 2กลับมา ง่ายไหมครับอ่ะเหลี่ยมซ้ายบ้าง เหลี่ยมซ้ายหมัดที่อยู่ด้านหน้าคือหมัดขวานะครับพันขวาไปก่อนปั้งซ้ายไปปั้งกลับมานะครับบิดปั้งปั้งเปลี่ยนมุม นะครับหน้าคว่ำ หลังไปปั้งกลับมาปั้งปั้งกลับมาง่ายไหมครับ นะครับปั้งปั้งกลับมา เปลี่ยนเหลี่ยม ง่ายนะครับต่อไป4หมัดลองดู ปั้ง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 แค่นี้เองนะครับเปลี่ยนมุม ปั้งบิดปั้งปั้งปั้งเป็นชุด ดูสังเกตว่ามือ ฝั่งตรงข้ามก็จะป้องกันตัวเองตลอด นะครับป้องกันตัวเองตลอด นะกล้ามเนื้อหัวไหล่ทำงานกล้ามเนื้อแขนทำงานนะครับจะไม่ทิ้ง อย่างนี้ว่ายน้ำอย่างนี้จะต้องไปว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตั้งฉากอยู่แล้วเหยียดออกไปคว่ำหมัดคว่ำหมัดปังกลับมาจดมวย ครับมาลองฝึกกันดูครับ มาปังปัง สืบเท้าสอนไปแล้วปัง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 กลับมามา ปัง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 กลับมา เปลี่ยนเหลี่ยม มาย่างสามขุมเข้าไป ไปคว่ำหมัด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 นะครับมา บิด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 ทำให้ถูก ทำให้ถูกปัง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 นะครับดูลำตัวผมเห็นไหมครับบิดไปเล็กน้อยนะครับ ย่าง มา มา ปัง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 กลับมานะครับมาปัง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  มา ปังปัง มาปังปัง ปัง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 จบมวยความหมัดความหมัด ความหมัดปัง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  ปังปัง นะปังปัง นะครับนี่คือ หมัดตรงเพราะฉะนั้น ฝึกให้ถูกทำให้ถูกนะครับเดี๋ยวแค่นี้ผมได้เหงื่อแล้วพลังงานใช้แล้ว เดี๋ยวพอเราชำนาญแล้วเนี่ยในคลิปต่างๆเนี่ยผมจะสอนทักษะ ของมวยไทยพื้นฐานไปก่อนให้ถูกต้องก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา มาผนวกกับในเรื่องของการใช้พลังงานของการออกกำลังกายโอเคนะครับวันนี้หมัดตรงลองฝึกดู นะครับ วันนี้วันพระฝากไว้ นะ ฝากไว้อยู่3สิ่งที่ มนุษย์พึงควรปฏิบัตินะครับ สิ่งที่1ก็คือ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องเอาใหม่สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ควรจดจำคือบุญคุณ สวัสดีครับ